แผนยกเครื่องของแมนยูคือหายนะหรือความหวัง หลังจากฤดูกาลสุดเลวร้ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเผชิญวิกฤตครั้งใหญ่ ไม่ใช่แค่เรื่องอันดับที่อาจตกไปถึงที่ 17 เท่านั้น แต่ยังรวมถึงการยกเครื่องทีมครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในซัมเมอร์นี้ด้วย หนึ่งในประเด็นร้อนคือราสมุส ฮอยลุนด์ดาวยิงที่เคยหวังจะเป็นความหวังใหม่ กลับกลายเป็นคนที่ถูกจับตามองในมุมของนักเตะที่อาจถูกปล่อยตัว หลังจากฟอร์มตกลงอย่างน่าตกใจ แม้จะยิงได้ 16 ลูกในฤดูกาลแรก แต่ในปีนี้เขาถูกเปรียบเทียบว่าเป็นรองโจชัวเซิร์กซี่อย่างชัดเจน รายงานเผยว่าฮอยลุนด์อาจถูกปล่อยกลับไปอิตาลีขณะที่อเลฮานโดร กานาโชเองก็ยังไม่แน่ว่าจะอยู่ต่อหลังมีทีมให้ความสนใจตั้งแต่เดือนมกราคมรูเบน อาโมริมกุนซือคนใหม่ยอมรับเองว่าบางอย่างผิดพลาดกับทีมชุดนี้ โดยระบุว่าผมอายที่เราชนะได้แค่ 6 จาก 26 นัด ซึ่งไม่ใช่แค่เรื่องแท็กติก แต่รวมถึงทัศนคติของนักเตะที่อ่อนแอในการรับมือกับความพ่ายแพ้ แมนยูยังเจอกับปัญหาเรื่องงบจำกัดเช่นเดียวกับตลาดเดือนมกราคมทำให้จำเป็นต้องขายก่อนซื้อ และตอนนี้มาคัสแรชฟอร์ด อองตวน อันโตนีและจาดอนซานโชก็คือ 3 คนที่คาดว่าจะถูกปล่อยออกเพื่อระดมทุนในแผนหาตัวแทน พวกเขาเล็งไปที่เลียมดีแลปจากอิปสวิชมาเทอุสคุนญ่าจากวูฟและไบรอันเอ็มบูโมจากเบรนท์ฟอร์ดที่อาจเข้ามาเติมเกมรุกให้ทีมงานใหญ่กำลังรออยู่ในซัมเมอร์นี้และคำถามคือปีศาจแดงจะลุกขึ้นสู้หรือถอยหลังจนเสียศูนย์อีกครั้ง ดูผลบอลและวิเคราะห์บอลล่าสุดดูได้ที่เว็บไซต์บ้าน.football